ไปนอนบองปลายเนาะถักทายอย่างแ,แรงวันนี้เข้ากับสิพักเขามาเก็บเห็ดเห็ดเฟืองกันในสวนมาเบิง้งกันเลยว่ามันซิมีหลายสใดแ,แทนแทนแทนมาปืดไว้เรียบรอยเลยแล้วมาถ่ายให้เพื่นๆด้เบิ่งกันมื่อนัน่นนะที่เข้าอัพลงไปฮะมันออก ยังมึงทลายไปไหนๆบาทนี้เยอะแยะมากมายเลยโอ้ยยังไงปะแตะไข่มันเอ้าเอาจันตรายปะจุ่มๆเฮ็ดเครื่องเฮ็ดเครื่องไม่เฮ็ดขักเฮ็ดแหน่หรือได้นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ดอันนี้ บ้ขอให้ดูว่าบอกสุภาพอ้าเก็บเก็บเก็บเอาหมีน้ำปาดเนาะปาดตีมันออกเอาสุ่มไข่มาหน่อยไข่ใหญ่เนาเอร่ลดไม่ต้องปาดมาแล้วไม่ต้องปาดมาแล้ว แล้วเอา๊กโป๊กโป๊กนี่ซุมนี่ก็เอาลงนี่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 ปาดออกมานี่ลายนี่ฝนตกมามันเลยออกลายทุ่นทำมาตราไม่ได้ปลูกนะทำม่ได้ปลูกอะไรมันออกออกธรรมชาติ ดอกมันล้มทบเลยแล้วเขาเอาตีนมันถิ่มลงกับเก่าแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมามือนี่มารีวิวดอกดอกจูมมาเนี่นะมือนั่นดอกบานที่เขาลงไปนะบานหมดเลย แหนดอกรูดบันไลัเลยคะแนวนี่วันน่ะดอกบักใหญ่แตนะ่มันบ้านมันโมแสบเลยพี่นอ้องเอยต้องกินแบบแบบจุมจ่ม,มเอาไปหนึ่งแจบไข่แห้งคักมึงซุกยำโป จุ่มๆให้เราพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาสาบอเข้าใจอีกว่ายังไข่ป่ะทวดอะไรคือไข่พนะนี่เด้ไข่มันนะพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นจากสีไข่เฮ็ดเพื่องนะคนได้ไข่อันหนึ่งไข่เฮ็ดเพื่องไข่เฮ็ดเพื่องแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นไข่ข้นนะเขาบอกไปตุกแต่ต้นๆเลยดีว่าซองขฮาวนะมันจะเป็นแบบ ภาษากบใส่กันแบบมืนบ้านกวนตีนกวนตีนนิดนี้เล่าเปลาแบบเลา่าพุ่นนะเอาลวดดอกจุมจ่มๆนะตัวใหญ่เบิ่งนาะตีเจ้า เบื้งแน่พี่น้องเอ๋ยเบื้งซอยแนเบื้งแน่ดิลหลายแผลมันใหญ่ไว้ไปเลยมืออือนี่ยูทูบวันนี่นะมือเอือนนี่นนนจูมใหญ่ๆแล้วมันกระสิบานเลยส่วนใบใบเนี่ยมันใหญ่ไว้เนาะอะไรกันเนาะใหญ่ไว้หรือ มื่อเ้านี่ก็เก็บไปเลยได้นี่รอบหนึ่ง uh huh. อ่อนซ้อนเหลือลายกันยังวันอยู่กรุงเทพนะไปเที่ยงกันกับ่อขานะขายแพงโพดโลโละหกสิบนี่จะดอกเถ่าเถ่าซะดูบ้านคอยเด้บะมาซื่อเดอย่อขาเอ้ยฝากไปถึง่อขาอัน ขายเห็ดเพื่อนบากไม่เท่ามังค่ขายเห็ดเพื่องอยู่เทีมาซื้อแล้วเห็ดข่อยดิร้ายแายของมังคขายแพงดรอกบังายโลหอดหกสิบขึ้นเจ้าดอกขายโพดขายโพขายโพดพวกมังโม่แมกแตงนี่เลยจะขายนะเอาโล่ละเ้าบาทพอบ่ะสองโล่เ้าบาทโลดมาเอาขายเล่รปกไหวมืงอื่นนอีง่ายได้นี่นะแป๊บเดียว บัตำนี้นีเด็กปกไปเลยนะนิดหน่อยนี่ก็เอาแล้วนะห้องโมโหเขาจะเห็นยังกินแนะนำเมนูให้นักกว่าผู้ใดก็เลย ว่าจะเป็นก้อยเป็นละเป็นแกงกเห็ดมาเบิดแหลกยังไงแต่สกุลเลขลาบก้อยซอยแซ่ห็ดมาเบิดแล้วลองสกุลเห็ดเฟืองบางทูกจักบาทเนาะเห็ดเฟืองบ้านเฮาเอิ่นเห็ดเฟืองภาษาไทยก็เอิ่นงไหมครับเห็ดฟางภาษาไทยเห็ดฟางพันนะ นันตองมีอีกท่างไหนวะเปิดหาดูนี่มือเ,เบิดดอกเลือกเอาตัวไข่มันใหญ่ เงียงวะเอามีดมาหนิมาป่าโรดนีน่ากินบริย่าถ้ากินบริย่าอย่างเ้าสนวนเราได้กินโลด อยู่ในเมืองกับบุญญาขึ้นกันอยู่เมื่อไรก็แวะมาเข่าเซเว่นเซเว่นแต่เซเว่นผมมีเห็ดเฟืองนะพี่น้องเลยเซเว่นนะครับเปิดข,ขายเห็ดเฟืองเลยขายราคาสำเร็จรูป <laughs> แต่เอียังเข่าพัดเขายังหังนดะ่ากับพวกขนมปเพียบอาหารที่แซเสะกูซื้อยำยำเบิดสำเร็จ <laughs> <laughs> ที่เหลือก็เป็นต้นกล้วยเฮาก็ออกมาปลูกนะอันนี้เนื้เครื่องมักอึก็ะสะาาทายเอิญฟักทองภาษาลาวฮาวเอิญหมักอึหมักอึบ่เป็นมัาขี่ได้พี่น้องเอ้ยฟังอันต้องอันแยกแยะอันเอต้องแยกแยะในการอันรับฟังนะเอียงอันนี้นะ วุ้ยมังวงสุกมนันหล่นลงมาตอนไรวะมันเป็นเครือเครือหมักอึโมแมนมาขี่เด้อพี่น้องเอ้ยฟังขา่ขามังอึมังอึภาษาข่าวใจว่าเป็นภาษาไทยมาขี่ไม่ใช่นะอันนี้แค่นตาลูบเฮาอันนี้นะสิว่าสุฟัง อันแคนตะลุกนี้กินหมากมันพอดีกินไปสือหมากมันมาอยู่ในกรุงเทพมาแล้วณนี้มันเจาะหมากเลยด่กกำลังเป็นหมากเขาไปสือหมากมันมากินอยู่กรุงเทพตอนเขาอยู่กรุงเทพแล้วเขาเลยรู้สึกว่ามันหวานแห้งนะความนะเขาเลยเก็บในมันมาปลูกอยู่บ้านกิดเบิง้งสำเได้แล้วมิตนายขนาดเลย ก็เลยเอามาปลูกอยู่บ้านเบิง่งว่ามันสิเป็นอย่างไรแต่ข้าก็บ่ฮูกคือกันเด้อว่าเขาปลูกในแบบเห็ดเป็นข้างหรือว่าเห็ดปล่อยให้ลามเป็นเครือไปตามดินแบบนี้ก็ยัง <c oughs> บ่ฮูกคือกันเอมามาปลูกลองเบิ่งสื่อๆอว่ามันเป็นอย่างไรว่าสิได้กินหมากรอเป่มื่นฝนมาอีกแล้วพี่น้องเว้ยพาห้องขึ้นาอม่เลยบ้านนี้ก็เ้าก็สีได้ปิดคิดเนาะ ขอบุญขอบคุณขอบ,ขอบ,ข,อบขอบใจที่ติดตามกันหลายกระเบิง่งถิดกันมาเนาะกระผมยังหลายฝากติดตามน้ำเนเดอ้อฝากไว้น้ำแน่ส่องน้อยๆยังหมยังหมดทันเติบโตหลายยังเป็นส่องน้อยๆอยู่คนติดตามกันยังหมดหลายเนาะขอบขอวยขอบใจใหลาย ไปละปิดคลิปก่อนป่าแตกตึ่มๆุ่มอยู่ญาน